สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมที่เข้ามารับชมครืนพรานหนุ่มน้อยนะครับ เมื่อนี้ครืนพรานหนุ่มน้อยก็มีขึ้นมารีวิวก่อนส่งนะครับผม เมื่อนี้ส่งทั้งหมด6ชุดนะครับ สิมีหมู่ที่แปลกหมู่อยู่ ชุดหนึ่งนะครับผมทุกอย่างก็คือกันหมดเพียงแต่ว่าแปลกหมู่บางที่จำนวนหลักนะครับผม เบิ่งมัดใหญ่ๆนี่ครับจำนวนหลัก ส่วนหาชุดน้อยๆนี่คือชุดละ25หลักนะครับผม จัดส่งมื้อนี้ทั้งหมด4ท่านนะครับ ทุกอย่างคือกันหมดเลยต่างแค่จำนวนหลักนะครับผม อันนี้51หลักที่เหลือมานี่21หลักนะครับไอ้25หลักนะครับผม อันนี้51หลักนะครับเพิ่นสั่งมาเทื่อเดียวปักลงไปครับผมปักแล้วปักอีกนะครับแต่บ่ขาดปัก มาเบิ่งผมอธิบายได้ชุดเดียวนะครับคร่าวๆอธิบายได้ชุดเดียวเพราะทุกอย่างในชุดในทั้งหมดเนี่ย มันคือกันหมดนะครับบ่ได้มีข้อแตกต่างกันหยังเลยนะครับผม เอามาเบิ่งว่า นี่ครับผม ชุดนี้เป็น25หลักนะครับผม25หลักนะครับผม หลักสแตนเลส 2.4 มิลนะครับผม มีความแข็งแรงนะครับผม 2.4 มิลยาว6นิ้วนะครับผม วัดจากหัวหลักมาหาปลายหลักนี่ครับ6นิ้วนะครับ6นิ้วครึ่งนะครับผมทั้งหมด6นิ้วครึ่ง ทิ้งปลายหลักมาหาเชือกโยงหลัก3นิ้วครึ่งเพื่อปักลงดินนะครับผม ส่วนนี้ก็คือโพนะครับโพตั้งวง กสิพันเสือกมาเพื่อเป็นพางตาไก่ป่านะเพราะว่าหลักเขาเป็นหลักสแตนเลสนะครับผม หลักสแตนเลสบ่เป็นสนิมนะครับขนาด 2.4 มิลนะครับผม เอ็น150 ปอนด์นะครับผม150 ปอนด์ เป็นสีน้ำตาลปานกลางนะครับบ่ถือว่าเข้มบ่ถือว่าจางนะครับผม ต่อไปพี่สีน้ำตาลย้อมเองนะครับผมปมเล็กๆสั้นๆนะครับสไตล์ผมจะปมน้อยๆสั้นๆนะครับเนี่ย ห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัตินะครับผมเนี่ย ล็อกขาอัตโนมัตินะครับผม หัวลักว่างกล่าวให้กันเสือกลูดออกไปนะครับผมกันเสือกพันลักลูดออกไปนะครับผม หนึ่งชุด ในหนึ่งชุดนะครับสามารถเล่นตั้งแต่นกกวักขึ้นไปหรือว่านกไก่นานะครับผมนกไก่นาเขานี่แหละนกกวักนกอีลุ่มไก่ป่านะครับผมดักทางก็ได้นะครับผม สำหรับไก่ป่านะครับสิเล่นได้หลากหลายอย่างนะครับ ดักทางก็ได้ ล้อมตัวเมียก็ได้ล้อมตัวผู้ก็ได้นะครับจับไก่ต้มก็ได้ครับผมแล้วแต่มัก ในชุดเดียวนะครับต่อนกก็ได้ครับผมอยู่ที่ว่าเฮามักลักษณะไหนนะครับผม วันนี้มาเบิ่งชุด51หลักนะครับนี่51หลักนะครับ มัดใหญ่เนี่ยนะครับผมนะ หนักในจักหน่อยระบบห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัตินะครับผม นะครับ ต่อไป PE สีน้ำตาลนะครับผมนี่ PE สีน้ำตาลผมน้อยๆสั้นๆแต่มั่นใจ 100% นะครับผม ครับผมนี่ PE สีน้ำตาลผมก็ย้อมเองนะครับนี่ผมบ่ได้สั่งสีน้ำตาลมา ส่วนเอ็นเป็นสีน้ำตาลปานกลางนะครับผมจะเบิ่งว่าการรับแสงนะครับผม อันดับแรกให้เขาเบิ่งว่าในกรณีที่อยู่ ในที่ทึบนี่คือร่วมกันนี่สมมติว่าอยู่ในที่ทึบก็จะเป็นทึบมันสีบ่สะท้อนแสง แต่ถ้าในเมื่อมาถึงแสงปุ๊บ สีน้ำตาลปานกลางสีออกไปตัดแสงสีเหลือสีน้ำตาลอ่อนนะครับนี่ เป็นจังซี่ครับผมมันสิบ่สะท้อนแสงคักนะครับผมถือจังซี่ก็รู้ว่าเห็นสะท้อนแสงบ่สะท้อนแสงนะครับผม ในการสังเคราะห์แสงด้วยการที่ว่าออกแบบการย้อมมาเองนะครับ นี่นะครับเบิ่งเวลารับแสงนะครับผม เห็นเบิ่งใกล้ๆเวลารับแสงที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับผม เวลาที่บ่รับแสงนะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลปานกลางจังซี่นะครับ เห็นเบิ่งง่ายๆนะครับผมอันนี้จำนวน51หลักนะครับผม51หลัก ใส่งานนะครับผมมันก็ง่ายอย่างหนึ่งนะใส่งาน คือล้อมตัวเมียล้อมตัวผู้เราเหวี่ยงออกไปได้นะครับสามารถเหวี่ยงหางออกไปเพื่อเป็นทางได้นะครับในชุดเดียวเนี่ย51หลักนี่นะครับ ส่วน25หลักนี่ก็ล้อมไกลได้แต่ว่าบ่เป็นวงกลมนะครับจะได้เกินครึ่งมาน้อยเดียวนะครับผมเกินครึ่งมาบ่หลาย แต่เหมาะที่จะไปดักทางนะครับผมเพราะว่ามัน25หลักมันบ่หลายนะครับดักช่องนั้นช่องนี้ในจักหน่อยนะครับผม สำหรับคนที่มักปักทางบ่หลายนะครับถ้ามักปักทางหลายต้อง51หลักครับผม เข้ามาแทบจะยกฝูงนะครับ สำหรับบ่วง4นิ้วครึ่งนี่คือว่า มันจะออกมาแนวแบบว่า ดักทางได้ประสิทธิภาพสูงในจักหน่อยนะครับผมแต่ว่าล้อมตัวผู้ตัวเมียกับประสิทธิภาพสูงปกตินะครับผม ควบคุมนะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่า จะเอาไปล้อมไก่มากกว่าเฮ็ดทางก็ต้องเป็นบ่วง5นิ้วนะครับแต่ถ้าจะดักทางมากกว่าล้อมไก่ก็ต้องเป็นบ่วง4นิ้วนะครับผมแต่ถ้าจะ ดักทางแน่ล้อมตัวผู้ตัวเมียแน่ล้อมไก่แน่เล่นนกเล่นหยังแน่ ไล่ก็4นิ้วก็มาจนฮอด5นิ้วนะครับถ้าเล่นนกได้หมดครับ แต่ว่า4นิ้วครึ่งนี่คือว่า อาศัยว่าเน้นไปทางทางแต่ว่าล้อมตัวผู้ตัวเมียได้ปกตินะครับ ล้อมได้ปกติ4นิ้วก็ล้อมตัวผู้ตัวเมียได้ปกตินะครับผมแต่ว่าเน้นไปทางดักทางซะเลยมากกว่านะครับผมเหมาะที่จะไปเฮ็ดทาง ดีที่สุดนะครับผม เพราะว่าแต่ละบ่วงแต่ขนาดมัน การรัดขาไก่บ่คือกันเด้อครับผมบอกไว้ก่อน บ่วง4นิ้วก็สิติดเร็วขึ้น4นิ้วครึ่งก็สิยับมาหน่อยนึง5นิ้วก็สิยับมาหน่อยนึงจังซี่นะครับ เอ็นในนี่90ปอนด์หมดนะครับผม สีน้ำตาลปานกลางทุกชุดหลักเตนเลสทุกชุดนะครับผม จัดส่งทั้งหมด6ชุดนะครับผม4ทับ นะครับผมสำหรับล็อกนะครับผมใครอยากรู้ว่าล็อกอัตโนมัติเป็นล็อกจังไดอ่ะให้เฮ็ดให้เบิ่งอีกจักคลิปนะครับผม ผมสิเอาลักเรท3มิลนะครับผมมาเฮ็ดระบบล็อกให้เบิ่ง สำหรับหลักเนตร3มิลผมก็ บ่ได้ใหญ่นะครับ นี่แหละ เนตร3มิลสิใหญ่กว่าตัวนี้ 2.4 มิลตัวนี้ 2.4 มิลตัวนี้3มิลนะครับ นี่นะครับ ห่วงทองแดงระบบล็อกนะครับผมเนี่ย ของผมไม่ต้องตกใจนะครับห่วงสิไหลขึ้นไหลลงสิได้นะครับผมสิไหลมาส้นเสือกได้ สิไหลมาส้นเสือกสิได้ครับผม นี่ครับ แล้วก็ไหลกลับมาส้นขอดหลังไว้นะครับผมคือว่าให้อิสระ ต่อห่วงทองแดงบ่ให้กัดเสือกบ่ให้หยังเวลามันเวียงซ้ายเวียงขวามันก็อิสระนะครับผม เห็นว่าผมหมุนเสือกกล่องมันบ่โฟกัสนะครับ เนี่ยเห็นว่าผมหมุนเสือกให้เบิ่งนะครับ อันมือผมสีขี้หายเนี่ยจักหน่อยนะครับเพราะว่าเฮ็ดขึ้นพึ่งหากระแล้วเหมือนกันเห็นบ่ครับหมุนได้ จังซี่นะครับคือว่าให้อิสระนะครับผม นี่นะครับ การต่อไปนะครับปุ่มน้อยๆสั้นๆนะครับผม N 90 ปอนด์ PE 80 ปอนด์นะครับ ปุ่มเล็กๆสั้นๆนะครับย้อมสีเองเด้อ PE ผมบ่ได้สั่งสีน้ำตาลมา มาเบิ่งการล็อกนะครับบัดนี้ เฮ็ดให้เบิ่งจักคลิปนะครับผมก็บ่ค่อยเปิดเผยปานใดดอกครับผม รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผม สมมุติผมตีบ่วงไว้4นิ้วแล้วนี่คร่าวๆว่า4นิ้ว อันนี้สมมุติไปขาไก่ไก่สิบ่ได้ติดไปจังซี่นะครับผมไก่จะบ่ติดไปจังซี่ตามลายบ่วงไก่จะดันไปจังซี่นะครับผม ไก่สิดันไปจังซี่เบิ่งว่าดันถ้าห่วงมันหนัก ปลานี่มันตกนะครับนี่มันบ่ตกเห็นบ่ดันไปบ่ตก เห็นบ่ผมตั้งหลักลงบ่ตก ยังค้างอยู่ปกติเห็นบ่ครับ ถ้ากรณีไหลบ่สุดบ่ฮอดส่ำนี้มันก็สิไหลกลับมาเห็นบ่ครับ ถ้าห่วงหนักมันสิตกเด้อครับผมก่อนอื่นนะครับอธิบายฟังห่วงเบามีประโยชน์จังใดนะครับ บัดนี้มาเบิ่งนะครับสมมุติไก่ไหลไปนะครับนี่ผมตั้งหลักลงเห็นบ่มันยังบ่หลุดลงไปไหลเห็นบ่ปุ๊บปั๊บทันทีที่ไก่ติดมันสิกระซากปึ๊ก กระซากกระซากเห็นบ่กระซากสะบัดขาบางตัวก็สะบัดขานะครับผม นี่ครับสะบัดจังซี่ สะบัดจังซี่นะครับผมบางตัวก็กระซากนะครับผม กระซากลักคืนถอนนะครับผม ลักคืนถอนแล้วนะครับผมบัดนี้ ไก่มันก็สิลักคืนถอนมันก็สิเดินหน้าถอยหลังนะครับ อันเดินหน้าถอยหลังปกตินะครับผมไปจังซี่ แต่ว่าผมสิสะบัดเลยบาดนี้ ผมสิสะบัดให้เบิ่งเลยครับผมเห็นบ่ล็อกคือเก่า นี่นะครับล็อก เบิ่งว่ากล่องมันโฟกัสสมัยนะครับ เห็นบ่ล็อก สะบัดนะครับผม สะบัดให้เบิ่งนะครับผมขึ้นลง สะบัด อยากรู้ว่ามันสิล็อกส่ำใดนะครับผมสะบัดขึ้นลงนะครับผม เห็นบ่ก็ยังล็อกคือเก่านะครับผม นี่นะครับห่วงระบบล็อกมันจะเป็นจังซี่นะครับ นะครับผมนี่ระบบล็อก บัดนี้สิมาเคาะพื้นให้เบิ่งนะครับว่ามันสิห่วงมันสิคายเสือกบ่ นี่ยังล็อกอยู่นะครับ ของโฟกัสนะครับ นี่ยังล็อกอยู่ ผมสิมาเคาะพื้นให้เบิ่งว่ามันสิคายเสือกออกบ่ห่วง นะครับ เคาะให้เบิ่งนี่เห็นบ่ คายออกมาส่ำนี้ เห็นบ่ครับ คายออกมาส่ำนี้ อันนี้เคาะพื้น มันก็กระซากต่อปั๊บ กลับมาเคาะอีกเทื่อนึง ว่าสิคายบ่ครับผม นะครับผม ก็บ่คายนะครับผม อันนี้เคาะนะครับ ที่จริงไก่ติดมันก็บ่ได้มาเคาะจังซี่นะครับ อันนี้เคาะให้เบิ่งว่ามันน้ำหนักเบาส่ำใด นี่นะครับผม เคาะให้เบิ่ง ไก่เวลามันติดมันก็สิเดินหน้าไปจังซี่นะครับ กระซากเดินหน้าถอยหลังจังซี่นะครับ มันสิไปจังซี่ มาจังซี่ นะครับผม บินขึ้นบินลงนะครับ ไปจังซี่ จังซี่นะครับผม สะบัดให้เบิ่งอีกจักรอบนะครับผม เพื่อความมั่นใจนะครับผม นะครับผม เห็นบ่ ก็คือเก่าครับ นี่แหละครับ ที่มาของคำว่าระบบล็อกนะครับผม แต่ว่ามันสิสร้างข้อแม้ให้ไก่อย่างหนึ่งนะครับ ร่องขาไก่ป่าอาจสิเป็นฮอยมันรัด รัดบ่มีถอย มันสิเป็นฮอยได้จักหน่อยนะครับ มันรัดเข้าไปคักเข้าแน่นะครับ เท่าที่ผมทดลองมานะครับผม นะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ระบบล็อกของผมนะครับ ผมมาอธิบายให้ฟังนะครับ สำหรับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา เบอร์โทรขึ้นไว้หน้าจอนะครับผม เบอร์โทรขึ้นไว้หน้าจอนะครับผม ติดต่อเข้ามาเนาะครับ เฮ็ดตามคิวนะครับ ท่านที่รอก็ใจเย็นๆ เด้อครับ ผมเฮ็ดตามคิว ช่วงนี้ใกล้ออกพรรษาแล้ว คนก็สั่งมาหลายนะครับผม สั่งแล้วรออยู่บ้านเนาะครับผม บ่ต้องห่วงว่าบ่ได้ ได้แน่นอนครับผม แต่ว่าขอเฮ็ดตามคิวนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับผม ลืมแจ้งราคานะครับผม แจ้งไว้เลย ราคาจั่งบ่ได้สงสัย ใน 6 ชุดนี่ 25 หลักต่อ 1 ชุด ราคา 499 รวมส่งเก็บปลายทางนะครับผม ชุดละ 25 หลัก 499 รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ 1 ชุด เล่นนกไก่ได้ในชุดเดียว ดักทางก็ได้นะครับผม ล้อมตัวผู้ตัวเมียได้หมดนะครับผม ควบคุมหมดแล้ว เอาไปเลือกเรียนเลยครับ ส่วนชุด 51 หลัก ราคาเลข 9 3 ตัวนะครับ ก็ 999 บาท รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ รวมส่งเก็บปลายทางนะครับผม อันนี้สำหรับผู้เพิ่นมักนะครับ ท่านที่สั่งชุด 51 หลัก 11 หลักมา แต่ว่าอยากให้ผมแยกให้เป็นสองชุด ผมก็แยกให้ได้นะครับผม แล้วแต่มัก มักแบบใดเล่นแบบใดนะครับ หรือว่าโทรมาปรึกษากันได้นะครับผม ผมสิแนะนำสำหรับท่านที่เจาะจงอยากเล่นจั่งใดจั่งใดให้มันควบคุมไว้ ผมสิแนะนำให้ หรือว่าสั่งค่ายใด มักค่ายใด สำนักใด ปรึกษาท่านเลยครับผม ปรึกษาเพื่อที่การตอบสนองในการใช้งานเฮาเด้อครับผม ถ้าบ่ปรึกษาสั่งมาแล้ว ถ้าเกิดว่ามือใหม่เนาะ สมมุติว่ามือใหม่ มือเก่าเพิ่นอาจสิฮู้เบิดแล้วล่ะ มือใหม่นี่เนาะ สมมุติว่าสั่งมา สมมุติว่าสั่งครืนตีมา แต่ว่าเข้าใจว่ามันเล่นได้อย่างอื่น มันเป็นไปบ่ได้นะครับ ครืนตีก็ได้แต่ตีนะครับ ไปดักทางบ่ติดนะครับผม เปอร์เซ็นต์หน่อยที่จะติดนะครับ 100 เปอร์เซ็นต์ ผมให้ 30 เปอร์เซ็นต์ ครืนตีที่สิย่างติดนะครับผม น้อยมาก เพราะฉะนั้นมันได้แค่ตีนะครับผม สำหรับครืนน้อยนี่ ถ้าท่านสั่งสำนักไหนมากะอย่าไปล้อมตี ติดหมดครับผม ติดแน่นอนบ่เหลือครับผม เพราะว่าไก่ปะทะมันบ่ค่อยระแวงหยังนะครับผม มันสาดเข้าสาดเข้าอย่างเดียวนะครับ ติดแต่ว่าบ่รู้ตัวซื่อๆ ครับ อันนี้ครับผม สำหรับครืนน้อยนะครับ ครืนบ่วงบ่เกิน 5 นิ้วนะครับผม บ่วงบ่เกิน 5 นิ้วนี่มันได้สำหรับย่างก็ติด เดินก็ติด ตีก็ติดนะครับผม แต่สำหรับบ่วง 6 นิ้ว 6 นิ้วขึ้นไปเหมาะแก่ทำตีนะครับผม หรือว่าไก่วิ่งอาจจะติดบ่วง 6 นิ้ว แต่ว่า 7 นิ้ว ไก่ 6 นิ้วนี่เดินอาจจะติด ตีอาจจะติด วิ่งก็อาจจะติด แต่ว่าตีอะติดแน่นอนนะครับผม 7 นิ้ว แล่นอาจจะติด เดินอาจจะติด ตีอะติดแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจขนาดบ่วงที่เราสั่งมานะครับ ประสิทธิภาพครืน อยากรู้ว่าเล่นไปด้านใดก็ควรปรึกษาสำนักนั้นท่านนั้นท่านนี้นะครับผม ผู้เพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นมีความรู้แน่นอนครับผม ก็ให้โทรปรึกษานะครับผม เป็นไปได้โทรปรึกษา หรือว่าครืนท่านใช้อยู่บ่มีประสิทธิภาพโทรปรึกษาได้เด้อครับผม ผมสิให้คำแนะนำในการดัดแปลงนะครับ ถ้าดัดแปลงแล้วประสิทธิภาพมันยังบ่ได้ตามที่ท่านต้องการก็พิจารณาเอานะครับผม สิใช้ต่อหรือจั่งใดก็พิจารณาเอานะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็อธิบายส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ครืนพรานหนุ่มน้อยก็ขอตัวไปแพ็คของส่งก่อนเด้อครับผม สวัสดีครับ